หน้า 44 1 อะไรอยู่บนโต๊ะ หนังสืออยู่บนโต๊ะ อะไรอยู่ในกระเป๋า มือถืออยู่ในกระเป๋า อะไรอยู่ใต้เก้าอี้ ไม่มีอะไรอยู่ใต้เก้าอี้ ใครอยู่นอกห้อง ไม่มีใครอยู่นอกห้อง 2. แว่นตาอยู่ที่ไหน แว่นตาอยู่บนโต๊ะ รองเท้าอยู่ที่ไหน รองเท้าอยู่นอกห้อง กุญแจอยู่ที่ไหน กุญแจอยู่ในกระเป๋า หนังสืออยู่ที่ไหน หนังสืออยู่ใต้เก้าอี้ 3. บนโต๊ะมีอะไรอยู่ บนโต๊ะมีหนังสืออยู่ ใต้เก้าอี้มีอะไรอยู่ ใต้เก้าอี้มีแมวอยู่ ในกระเป๋ามีอะไรอยู่ ในกระเป๋าไม่มีอะไรอยู่ นอกห้องมีใครอยู่ นอกห้องไม่มีใครอยู่
明日へ伸ばせ、掴め、未来は君の手の中にある。